สวัสดีครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มแพะ โชคใบบุญฟาร์ม เอามาให้สัมภาษณ์สักหน่อยวันนี้คุณพ่อบ้านนี่ คุณพ่อบ้าน มาให้สัมภาษณ์หน่อย ตรงนี้ครับ
โอ้ย มันเบาไม่เป็นหรอกพี่การ
เป็น
สัมภาษณ์
โอ้บ่เก่ง
อันนี้ออกมากี่วันแล้วเนี่ย
เกือบเดือนแล้ว
ออกมากี่วันแล้วโอ้ย
จะครบเดือนแล้วครับนะ
ครบเดือนอันนี้ที่จะเป็นพ่อพันธุ์ไม่รู้ว่าคนละตัวกัน
คนละตัวค่ะ
คนละตัวครับ
อันนี้สีสวยจังเนาะนี่เนาะ
นี่ตัวเมียวะเนี่ย
อันนี้
ตัวเมียไหม
ตัวผู้นี่ตัวผู้สิงโต
ตัวผู้
เนี่ยเนาะ
สิงโตไหน
ได้ออกได้มีโอกาส
ว่า
ตัวเมียนี่ตัว
ได้ไปใช้เงินข้างนอกบ้างไหมเนี่ยได้ไปเที่ยวห้างอะไรกับ แม่บ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยครับ
ไม่ได้ไปเลยเหรอ
ไม่พอใช้
ไม่พอใช้
เป็นไงบ้างอ่ะรถที่อยู่
นักเรียนใช้ รถไมคโคร
รถแมคโครมามีกี่คันรถแมคโคร
สองคัน
สองคันเหรอมาบ่อยไหมรถแมคโครน่ะ
ไม่มาโอนให้อย่างเดียว
โอ้ยอย่างเดียว ไถ
แมคโคร
ไม่หนักเท่าไหร่หรอกว่าแต่ละเดือนแต่ละอะไรหนักไหม
หมื่นเดือนละ10,000 กว่าบาท
แล้วเรื่องหมื่นกว่าบาทเลยเหรอ
ค่ะ
ใช้เงินไม่เยอะแล้วเขาก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะลูกเนาะ
ขนาด ค่ะ
บางทีก็
ขาด
มันจำเป็นอ่ะ
ก็ค่าหอเข้าไป4,000 กว่าแล้วไง
พ่อไปทำบ้านให้เขาอยู่สักหลังหนึ่งดีไหม
โอ้ยซื้อที่ที่นู่นน่ะซื้อบ้านเราได้ตั้งเยอะ
ที่มันแพงเนาะ เป็นไงบ้างมาเลี้ยงแพะตอนเนี้ยเป็นไงบ้าง กำลังใจมันดีขึ้นมาเยอะไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้เราทำอะไรนะเลี้ยง
ผึ้งครับ
ผึ้งแล้วเป็นไงบ้างตลาดเป็นไงบ้าง
ตลาดดี
ดีไหม
แต่ครับ
ตลาดดีเลยค่ะ
แต่ต้นทุนมันสูง
ต้นทุนสูงเพราะอะไรเพราะค่าน้ำมันรถหรือว่าเพราะอะไร
ทั้งค่าน้ำมัน
ทุกอย่างอะค่ะเพราะว่า
ทั้ง ค่าอาหารมัน
ค่าน้ำมันรถ
ค่าเราดูแลครับ
ค่าดูแล
ครับ
มันมีต้นทุนพอสมควรเนาะ
ต้นทุนสูงมากเลย
มีสูง
สูงไหม
ต้นทุนสูงมากเลย
สูงครับ
แล้วทีนี้เราจะดูแล ค่าใช้จ่ายยังไงทีนี้ในการที่จะลดค่าใช้จ่ายเราจะดูยังไง ผึ้งอะ
มันผึ้งมันลดไม่ได้หรอกพี่
ลดไม่ได้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีค่าน้ำมันรถและค่าอะไรอีก
ครับ ค่าน้ำตาลของเขา
ค่าน้ำตาล
ใช่สองอย่างนี้แหละ
ที่มันสูงใช่ไหม
ใช่ เพราะ ยังไง ผึ้งเขามันถ้าเราต้องการผึ้งเยอะเราก็ต้องใช้น้ำตาลเยอะ
เยอะแล้วทีนี้เราก็ต้องมีต้นทุนกับน้ำตาลอีก
ครับ
ตลาดเป็นไงบ้างครับ
ตลาดก็ดีผึ้ง
ผึ้ง ดีไหม
ดี ถ้าเราได้ผึ้งเยอะเราก็ได้น้ำผึ้งเยอะ ส่วนมาก
แล้วเราก็ต้องเสียค่าน้ำตาลไปเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าเราต้องการลูกเขาเยอะไง
มันเอาไปเลี้ยงลูกมันไง
เอาไปเลี้ยงลูก
ใช่ไหม
ถ้าเราไม่มีให้มันมันก็ไม่มีลูกให้เรา
ใช่ เวลาเราเก็บเราก็เก็บอย่างเดียว
เก็บหมายถึงว่า
เก็บน้ำหวานนะ
เวลาเก็บแล้วก็ขึ้นมาเก็บ
เก็บน้ำหวานน่ะ
ครับ
เก็บไปตามปกติของเรา
เกสร
ครับไม่น้ำหวานเก็บฤดูเดียว
อ๋อ
ตอนนี้คือเราเอามาเลี้ยง
ตอนนี้คือเลี้ยงเอาตัวอย่างเดียว
เลี้ยงเอาตัวอย่างเดียว
มันหมดไปกับการเลี้ยง
ครับ
มาเร็วเร็ว
ในส่วนต้นทุนเราก็มีคือมันมีค่าใช้จ่ายตายตัวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าการตลาดเป็นไงบ้างครับนี่เรื่อง
แต่ตลาดไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ใช่
มีไหม
ดีอยู่แล้ว
มีขายไหม
ดีอยู่แล้วเขามีคนไปซื้ออยู่แล้ว
เราพอใจกับ
ขอให้มีน้ำผึ้ง
เราพอใจกับราคาที่เราได้ไหมที่เราขายไหม
มันก็แล้วแต่ปีบางปีก็ได้เยอะบางปีก็อยู่
ปกติ
ปกติของเขา
ที่อื่นเขาไม่ค่อยทำผึ้งกันอ่ะมีแต่เอราวัณเนี่ยทำผึ้งเป็นเพ่ออะไร
ไม่เอราวัณมี4-5 เจ้าเอง6 เจ้า5เจ้า6 เจ้า
ของจังหวัดเลยมี100 กว่า
ของจังหวัด200
200ฟาร์มแล้วนะจด
ฟาร์มของจังหวัดเลย
เหรอ
ทะเบียน
เฉพาะคน
ปศุสัตว์ด้วยนะคะนี่ก็จดทะเบียนนะคะ
แต่ว่าอำเภอเอราวัณไม่ใช่อำเภอที่เป็นสมาชิกเยอะ
ไม่
ไม่มีอยู่ไม่กี่เจ้า
เอราวัณมีอยู่
ใช่
6เจ้าที่จดทะเบียน
ที่จดทะเบียน
ที่เลี้ยงเพราะต้นทุนมันสูงไงคะ
ต้นทุนสูงใช่ไหม
ใช่สูงมาก
ตอนที่เราไปทำผึ้งเนี่ย ใครดูสวนยางให้ทีนี้
ตอนนั้นปิดยาง
ปิดยางแล้ว
พอปิดยางเราก็ไปช่วงที่ปิดยาง
ครับ
ตอนนี้ต้องแยก
ใช่ไหม
คนอีกคนต้องอยู่กับแพะ
ปีนี้แยกคนหนึ่งอยู่แพะ คนหนึ่งไปดูผึ้ง
แล้วจะดูแยกกันได้จริงเหรอสมมติ
แยก
<laughs> และทีนี้
ไม่แยกไม่ได้
ตอนนี้มันทุกคนก็ นัวกันอยู่ตรงนี่แหละคอกแพะนี่แหละมาอยู่กันคนละมุมนี่แหละคอกแพะเนี่ย
ไม่มันใหม่ มัน ใหม่
แล้วทีนี้ผมถามหน่อยว่าเลี้ยงแพะนี่เป็นยังไงคิดยังไงถึงมาเลี้ยงแพะ
ก็แม่บ้านเขาอยากเลี้ยง
แม่บ้านอยากเลี้ยง
ครับ
พ่อบ้านอยากเลี้ยงไหม
เพราะว่ายังไงก็ได้
ยังไงก็ได้
ครับ
ทีนี้พอมาเลี้ยงพอมาตัดสินใจเลี้ยงแล้วเราเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ก็ดีครับ
ดีไหม
ดี
ถ้ารู้อย่างนี้เราน่าจะเลี้ยงมาตั้งนานแล้วใช่ไหม ตอนแรกเราเริ่มต้นเลี้ยงกี่ตัวนะฟาร์มเรา
ก็เอามาพร้อมกันหมด
พร้อมกันหมดเลยใช่ไหม
ความของตัวเองก่อนหน้านึง
เมื่อก่อน 10 วันเอง
10หมายถึงว่า17ตัวแรกใช่ไหม
ครับ10 วันเอง
17ตัวแรกนี่เราก็เอามาจากที่เดียวกันเหมือนกัน
ครับ
และหลังจากนั้นก็เป็นส่วนของโครงการอีก20ตัว
21 ตัว
21ตัวกับพ่อพันธุ์1ตัว
ครับ
และเป็นไงทีนี้ การเลี้ยงเรายากง่ายขนาดไหนเลี้ยงแพะนี่
ก็ง่ายๆเลี้ยงแพะ
ยากไหม
ไม่ตัดหญ้าให้สีให้กิน
สับให้
วันละสับให้2 หนก็จบ
จบเลย จบไปจบมาก็ถึงเที่ยงแล้วใช่ไหม
ครับ
ให้อาหารไปให้อาหารมา
มันทำยางด้วยไง
อ๋อ
ครับ
ช่วงเช้านี่ก็คือไป
ทำยาง
กรีดยางด้วย
ครับ
แล้วก็มาหยอดน้ำกรดตอนไหนทีนี้
ยังไม่หยอดเลยนี่
ยังไม่หยอดเลยใช่ไหม
ครับ
พรุ่งนี้ยังไม่ยาตอนเย็น
กำลังจะรอ หยอดเนี่ยเนาะรอหยอดตอนเย็น
เพราะมันติดแพะ
ติดอยู่เรื่อยนะติดแพ้เนี่ยนะ
ใช่เอาอีกแล้ว ตัวทำลาย
ติดแพ้นี่ตกลงใครติดใครเนี่ยตอนนี้แพ้เนี่ย
แพะติดคน
แพ้ติดคน
คนติดแพะ
แล้วคนติดแพะ
ไม่ยอมรับว่าเราติดเขาเนาะ เรามีกำลังใจเยอะไหมครับ
ครับ
เลี้ยงแพะนี่
เยอะครับ
เยอะไหม แล้ว ถ้ารู้อย่างเงี้ย น่าจะเลี้ยงมา ตั้งนานแล้วไหม
ครับ
โครงการที่เราจะขยายฟาร์ม ไปอีกเนี่ยขยายไปทางไหนอีกเนี่ยมุมไหน
ก็ต้องดูเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มเลยเหรอโยนใส่แม่บ้านตลอดเลยเหรอ
ครับ ครับเอ้าเจ้าของฟาร์มครับ
<laughs> โชคใบบุญฟาร์ม ตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่กี่ตัวนะที่เราได้มาใหม่
10 ตัวครับ
10ตัวนี่เป็น ไม่มีแฝดเลยใช่ไหม
มีแฝดตัวแรก
โอ้มีแฝดอยู่แค่ตัวแรก
คู่แรก ครับคู่แรก
แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยถ้ามันออกมาไม่แฝดนี่มันก็ตัวใหญ่นี่
ครับ
ตัวใหญ่ดีแข็งแรงด้วยนี่ตัวเนี้ย นี่ครับ
ตัวนี้ออกได้ดึงช่วยเลยเนี่ย ยิงตัวเองก็ใหม่เลย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วตัวเนี้ย
จะเดือนแล้วอีกประมาณ 4-5 วันก็เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อเดือนนั้นเหรอ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยตัวดำเนี่ย
เอ็งโกบอยโก
บอลโกตัวนี้ตัวใหญ่ตัวสูงจังอะ ตอนที่เรา ฟาร์มเรานี่มี ชุดแรก20ตัวในโครงการนี้ก็คือผสมเทียมมา
ไม่
ไม่ได้ผสมเทียมใช่ไหมเป็นการทับสายพันธุ์ธรรมดา
ไม่ผสมเทียม ครับก็เอามาที่ฟาร์มเขาก็ทับมาให้แล้ว
แล้วทีนี้ในส่วน17ตัวแรกเราเนี่ย หรือ20ตัวหลังเนี่ยที่อยู่ในโครงการทั้งหมดเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ไปผสมเทียมบ้างหรือยังฟาร์มเรา
ยัง
ยังเลย
ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลเนาะ
ครับ
เป็นข้อมูลจะแนะนำสมาชิกยังไงเอาอธิบายให้ฟังสักหน่อยว่า
โอ้ผม ไม่เข้าใจจะแนะนำผมพูดไม่เก่ง
แนะนำให้เขามาเลี้ยงด้วยไหมหรือว่าจะเลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงด้วย
<laughs> ก็ยังให้อยากให้สมาชิกมาสนใจเลี้ยงอยู่
ครับ
จะบอกเกษตรกรว่ายังไงทีนี้ว่า
มันเลี้ยงง่าย
มันดียังไงเลี้ยงแพะนี่
ดีครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ง่ายค่ะตลาดก็กว้าง
เราเอาใจใส่สักหน่อยตลาดกว้างครับ
เอาใจใส่ ต้องมีพื้นที่ให้เขาสักหน่อย
ครับมันก็ไม่ใช้มากในพื้นที่ขออย่างเดียวให้มีหญ้า
มีหญ้า
ครับ
หญ้านี้เราต้องเตรียมแปลงปลูกเฉพาะฟาร์มเราต่างหากเลยไหม
ครับปลูกไว้ ครับไว้รอเขาเลย
ถ้าไม่มีแปลงหญ้านี่อาจจะลำบากหน่อย
ลำบากเพราะต้องตัด ทำงานหลายอย่าง
หมายถึงว่าเราไม่มีเวลาไปหาข้างนอก
ใช่
เพราะว่าเราอาจจะมีงานประจำ
อันนี้ ถึงเวลาเราก็ไปตัดพอแดดออก
มีแปลงเป็นของเราเองดีที่สุด
ครับ
ใช่ค่ะ
เราใช้เวลาปลูกหญ้านี่กี่วันเนี่ย40 วัน
ผมปลูกรอตั้ง3 เดือนเลย
ปลูกรอโครงการเกือบ
อ๋
รอโครงการนะ
3 เดือน
อ
3 เดือน
3 เดือนเลยเหรอ
ครับ
ค่ะจนยาก
นอนหลับไหมช่วงนั้นนอนหลับไหมอยากเลี้ยงแพะเนี่ย
จะได้เลี้ยงไม่น้อยจนโมโหจนไปเอาของตัวเองมาเลี้ยงอะ
โอ้จนรอไม่ไหวใช่ไหม
รอไม่ไหวไปเอาของตัวเองมามันก็เลยมาพร้อมกันไง
ไม่ไหวเลยไปเอาของตัวเองมาเลี้ยง
บัดทีนี้มาพร้อมกันเลย
ครับ
<laughs>
โมโหแม่บ้านโมโหเขาก็ว่าจะซื้อเอง
เพราะว่า ทีนี้เราก็เลยเอามาก่อน17ตัวก่อนเลย
ครับ
ทีนี้พอมาไม่นานทีนี้โครงการมาเลยทีนี้
โครงการของโครงการก็เข้า
การก็ตามมา
ตามมาเลย
ตามมาเลย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นภาระหนักเลยทีนี้
ไม่เป็นภาระหรอก
<laughs> หนักไหม
<laughs> ไม่หนัก
ไม่หนักเนาะ
ครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังหนักกว่าเลย
หนักกว่าไหม
หนัก
เอาแสดงว่าเลี้ยงแพะนี่เลี้ยงไม่ยาก
ไม่ผมเลี้ยงมาก่อนวัวควายแต่ก่อน
อ๋อ เลี้ยงไอ้เคยเลี้ยงวัวมาก่อน
ควายก็เลี้ยง
ควายมาเลี้ยงใช่ไหม
ที่บ้านเลี้ยงควายประจำแต่ก่อน
อืม แล้วเรามีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วใช่ไหม
ครับผมเลี้ยงมา
สมัยก่อน
ตั้งแต่เล็กๆ
สมัยก่อนเขาไม่เห็นถ่ายพยาธิอะไรเนี่ย เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเขาไม่ค่อยถ่ายกันในสมัยก่อน
ก็ ถ่ายเหมือนกัน
ถ่ายไหม
ปีละครั้ง
อ๋อปีละครั้ง
ครับ ปศุสัตว์มาขีดให้ปีละครั้ง
อืมแต่ว่าแพะนี่ล่ะ
แพะนี่เจ้าของฟาร์มขีดเอง
เจ้าของฟาร์มลุยเองเลยไหม
ครับ
อ๋อ เจ้าของฟาร์มอะไรก็โยนไปที่เจ้าของฟาร์มหมดเลย
ผมเป็นคนจับเนาะ
อ๋อ ตกลงเราเป็นผู้จัดการทีมผู้จัดการฟาร์มหรือว่าเป็นคนงานของฟาร์ม
คนงานครับ คนงานครับคนงานครับ
อ๋อคนงานของฟาร์ม <laughs> ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจถ้าจะบอกเกษตรกรที่สนใจนะ
ครับ
มาเลี้ยงด้วยกันค่ะเวลาขายได้จับกลุ่มกันขายได้
บอกได้เลยว่า
เออ
เยอะ
อืม
มันถ้าสนใจมันเลี้ยงไม่ยาก
ก็บอกได้เลยว่า เลี้ยงไม่ยากใช่ไหม
ครับขอให้สนใจกันหน่อย
ก็ใส่ใจเขานิดนึง
ครับอันนี้ผมตอนกลางคืนดึกๆก็ ตื่นขึ้นมาดูกันนะนี่
ใช่ไหม
ครับ
ดูว่า
ได้ยินเสียงร้องผมก็เข้ามาดู
ลงมาแล้ว
ครับได้ยินเสียงร้องก็เข้ามาดู
จะไปกรีดยางก็เข้ามาก่อน
เข้ามาดูเลย
ครับก่อนจะลงกรีดยางก็เข้ามาดู
มาดูว่ามันอุ่นไหม
ช่วงกรีดยางไปครึ่งหนึ่งก็มาดูอีก
ถ้ามันร้องก็มาถ้าไม่ร้อง
ถ้าร้องเข้ามา
ครับ
ร้องเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเราเขาก็เลยร้องทักทายเฉยๆไหม
อืม ไม่ครับถ้าตอนกลางวันอ่ะใช่
อ๋อถ้าเป็นกลางคืนนี่เรากลัวมีอะไร
ไม่มันต้องมีอะไร
ถ้าร้องคือผิดปกติ
ลูก หนาวหรือแม่ทับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกเขาหนาวเขาก็รู้แม่เขาก็เลยร้องไหม
ไม่แม่ส่วนมากลูกจะร้อง
อ๋อลูกร้องใช่ไหม
ครับ
อืม
ตอนกลางคืน
ทีนี้พอเรามาเจออากาศหนาวๆลูกเขาเนี่ยก็เลยหาเสื้อมาใส่ให้เลยใช่ไหม
ครับ เพื่อนหาเสื้อใส่
ทีนี้เสื้อช่วงหน้าหนาวนี่เตรียมสำรองไว้กี่ตัวแล้ว
ขอให้มีแพะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เสื้อนี่เยอะ
เยอะ
<laughs> เยอะเลย ตอนนี้เตรียมไว้เยอะแล้วขอให้มีออกมาเยอะๆเถอะใช่ไหม
ครับ ออกมาเยอะ
กำลังรออยู่รอลุ้น
ตอนนี้เกษตรกรกำลังจะตัดสินใจเลี้ยงเนี่ยจะบอกเกษตรกรว่า
เลี้ยงเลยครับ
น่าสนใจ
ครับ
เป็นอาชีพทางเลือกใหม่เลยค่ะ
ทางเลี้ยงใหม่ครับเพราะว่า
ทางเลือกใหม่ ถึงจะมีอาชีพประจำอยู่แล้วก็เลี้ยงแพะคู่ไปได้
ครับเพราะมันไม่ยากถ้าเรามีแปลงหญ้า
ยิ่ง
แปลงหญ้าบางทีบางคนก็ยังไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกหญ้าเองด้วย
ไม่ต้องเอาเยอะหรอก
ใช่ไหม
แค่ไร่สองไร่ก็พอแล้ว
แค่ไร่สองไร่เลยเหรอ
อืม
<laughs> ก็พอแล้วใช่ไหม
ครับ
มีเอาแนะนำพันธุ์หญ้าหน่อยเอาใช้อะไรปลูก
โอ้ประสบการณ์ผมยังไม่มี
หญ้าที่เราปลูกเป็นหญ้าอะไรนะทีนี้
เอเปียกับอิสราเอล
<laughs> เนเปียครับกับหญ้าหวาน
น่ะเห็นไหมก็รู้อยู่นี่ว่าเป็นหญ้าอะไรแล้วทีนี้กฐินนี่ช่วยได้เยอะไหม
ปาน
กฐินผมก็หาตาม ในไร่นี่แหละ
กฐินเราได้ปลูกเองบ้างหรือยังครับกฐิน
มันเกิดเอง
มันเกิดเอง
เกิดเองตามไร่แหละ
เออตามธรรมชาตินี่นะ
ครับ
คือจริงๆกฐินบ้านเราก็มันก็เยอะอยู่พอสมควรเนาะ
ครับ เขาก็บอกว่าจังหวัดเลยน่ะกฐินเยอะ
กฐินเยอะ
ครับ
ถ้าจะเทียบกับจังหวัดอื่นนี่จังหวัดเราเยอะกว่าเนาะ
เยอะกว่าครับ
อืมมันเหมือนพื้น
แต่มันกินได้ทุกอย่างนะพี่กลาง
อืม
ไอ้ใบลำไยนี่ก็กิน
นี่ใบลำไยชอบมากเลยเนี่ย
ใบลำไยนี่ตอนนี้ของเราเป็นไงบ้างเนี่ยลำไยหมดไปครึ่งต้นแล้วมั้ง
ใช่ผม แต่ง
ครึ่งต้น
ลำไยเนี่ยไม่ได้ทิ้งเหมือนทุก
แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อย
เออแต่งไปแต่งมาจะหัวโล้นแล้วเนี่ยลำไยเราเนี่ย
ปีเลยแต่งไป
<laughs> เพราะว่าลำไยมันไม่ค่อยออกลูกให้เราเท่าไหร่ไหม
ใช่
ๆพอดี
อืม
ถ้าหนาวจัดมันถึงจะออก
ลำไยเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้แต่งจากไอ้แต่ง
อืม
ยังกิ่ง
กิ่งมันไงก็เลยพอดี
พอได้จังหวะแต่งกิ่งลำไยพอดีเลย
ครับแล้วก็แต่งมาให้มันกิน
ค่ะ แต่งออกดีกว่าทิ้งอ่ะ
อืม
ดีกว่าทิ้ง
พอดีมันกินแต่ฟาร์มอื่นไม่กินนะ
สงสัยลำไย อะไรนะ
ฟาร์มเพื่อนไงยังไม่กินเนี่ย
เหรอ
ลำไยอ่ะ
นี่ดูแล้วเนี่ยถ้าเขาจะไม่ออกลูกให้เราเนี่ยขอให้ออกใบให้เราได้ให้แพะบ้างใช่ไหม
ครับครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม
อืม
เออเพราะว่าดูแล้วมันเขาอาจจะชอบก็ได้เนาะใบลำไยเนาะ
ครับ
เห็นเมื่อเช้าเนี่ยเห็นตัดอ้อยมามันกินได้ด้วยใช่ไหมอ้อยอ่ะ
อ๋อไอ้ยอดอ้อย
ยอดอ้อยเหรอ
ครับ
ซึ่งเราก็มีแปลงอ้อยอยู่แล้ว
ไม่ <laughs> หาเอาที่เขาตัดนี่แหละ
ที่เขาตัดออกไง
อ๋อที่เขาตัด
เขาตัดออกเราก็ไปเอายอดมัน
อ๋อ
ตอนนี้เขากำลังเริ่มตัด
เอายอดกับใบสด
เนี่ยลูกขยันเนี่ยเราสามารถไปเอาอ้อยที่เขาตัดได้
ก็วันละเที่ยว
วันละเที่ยวสองเที่ยว
เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวก็เหลือแล้ว
อ๋อ
เดียวก็เหลือหมักไว้ด้วยค่ะ
ได้ตั้ง 5 ถังนะ
อ๋อพอได้มาก็มาสับ
ครับ
แล้วก็หมักเตรียมไว้เลย
แล้วก็ หมักด้วยสดด้วย
ครับ สดด้วยหมักด้วย
เป็นการตุนไว้เลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็หมด
อืม อีกสักหน่อยหญ้าไอ้อ้อยนี่เขาจะตัดกันหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ตัดหมดก็พอดีมาก
ทีนี้หน้าแล้งเราจะเตรียมยังไงทีนี้นอกจากแปลงหญ้าเราเนี่ย
ก็หาไอ้พวกนี้แหละเตรียมไว้
หมัก
หญ้าหมักนี่นะ
หญ้าหมักนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราหญ้าหมักเราทำไว้กี่ถังเนี่ยเยอะไหม
หญ้าหมักกับฟาง
ตอนนี้เราทำไว้ประมาณ10 กว่าถังแล้ว
10 กว่าถังแล้วเหรอ
ครับ
จะพอไหมนี่หน้าแล้งไอ้หน้าฝนที่จะมาเนี่ย
มันไม่พอหรอกของผมกิน คาบละถัง
อ๋อ ข้าวละถังเลยเหรอ
ครับ
แสดงว่าฟาร์มเราให้เยอะเหมือนกันเนาะ
มันก็หมดได้เลยครับ
อ๋อหมดเลยใช่ไหม
ครับ คาบละถัง
ก็
อย่างน้อยๆวันละ 2 ถังอะ
อืม
ถ้าน้อย
โอ้โหสองถังนี่ก็พอสมควรแล้วนะ
ครับ2 ถัง2 ถังครึ่งถึง3 ถังเนี่ยผมให้วันหนึ่ง
อืมถึงไหนถึงกันละ
ครับ
เพราะว่าเรารักเขาอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ ไม่มีโอกาสไปใช้เงินข้างนอกอยู่แล้วล่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่กับฟาร์มแพะไปก่อน
โอ้ยเปื่อนเบิด
กลางคืนเห็นบอกว่ากลางคืนเขาก็มา ลงมาหลอยกินฟางวะ
กินประจำครับ
หมายความว่าไง
เขาก็ลงผัดกันขึ้นผัดกันลงอยู่เนี่ย
อืมอากาศพอหิวหิวหน่อยก็เดินลงมากิน
ครับ ครับไม่เปิดไฟก็กิน
อืม
ก็ลงมากิน
อืม
ทีแรกนึกว่ามันเป็นอะไรมาดูก็เห็นมัน กุกกักกุกกักอยู่ก็
อ๋อ
มาดู เลี้ยงใหม่ๆไม่รู้ เขาก็มากินอยู่อย่างนี้นะ
เลี้ยงใหม่ๆ เออ ก็บังเอิญเขาก็คิดได้ว่าเขาลงมากินก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในโรงเรือนเดียวกันเนาะ
ครับ ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ทำให้แก้ปัญหาเรื่องที่ว่าท้องอืดได้
ครับ
อันนี้ฟางนะครับ ฟางเราปลอดภัยดีใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ไปเอามาจาก นาเพื่อนเขา
อืม โยนไปหาผู้จัดการอีกแล้ว
ก็นาเพื่อนของผู้จัดการ
<laughs> เออ ผู้จัดการนี่ให้เราได้ใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรส่วนตัวเรามีไหมนี่หรือว่าเบอร์ผู้จัดการหมด
เมื่อผู้จัดการหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
โทรศัพท์มีแต่จำไม่ได้
แล้วทีนี้โทรศัพท์ผู้จัดการนี่จำเบอร์ผู้จัดการได้ไหม
จำได้แต่ของผมจำของตัวเองไม่ได้
ของตัวเองจำไม่ได้
ของตัวเองมีเบอร์ไหม
<laughs> มีแต่จำไม่ได้
มีแต่จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยเหรอ ไอ้ทีนี้เบอร์ผู้จัดการนะบอกเบอร์หน่อยว่าโชคใบบุญฟาร์มเราอยู่ที่ตรงไหนบอกเบอร์สมาชิกเขาดูอยู่เนี่ย
อ๋อ 088
088เนาะ
564 1656
ครับอันนี้โทร
ของผู้จัดการ
มาที่
เบอร์ผู้จัดการเลยครับ
ผู้จัดการก็ได้
ครับ
แล้วค่อยมาคุยกับเจ้าหน้าที่ดูแลฟาร์ม
ครับ
ได้ใช่ไหม
ครับ
ให้คำแนะนำกันได้เนาะ
ครับ
โชคใบบุญฟาร์มนี่มาจาก สี่แยกเอราวัณนี่เลี้ยวมานี่ระยะทางเท่าไหร่ที่จะเข้ามาฟาร์มเรานี่
จากนี้ไปถึงในปากทาง700 เมตร
700 เมตรเองเหรอ
เนี่ยปากทางนี้นะ
700 เมตรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปถึงสี่แยกล่ะถ้านับมาจากสี่แยกล่ะ
สี่แยกมันก็อยู่ประมาณ เกือบกิโลนั่นแหละ
ประมาณนี้ไหม
ครับ
บ้านเราที่ตรงนี้ก็คือบ้านเอราวัณ
ครับเอราวัณ
บ้าน
หมู่
เศรษฐกิจ
เอราวัณ
4
ซอย10เดียวมาเลย
ซอย10
เศรษฐกิจซอย10 เนี่ยเลี้ยวมา
เศรษฐกิจซอย10 ของหมู่10นะคะ
ตรงมา
ซอยเศรษฐกิจซอย
ซอย 10ครับ
10ซอยสวนยางเข้ามามันไม่มีอะไรหรอกมีเป็นทางป่าสวนยาง
ค่ะตรงมาเลย
ครับ
เข้ามา
ตรงมาเลย
เศรษฐกิจซอย 10
ตรงมาประมาณเท่าไหร่นะกี่เมตรนั่น
700 เมตรครับ
700 เมตรเหรอ
ครับผม
พอสมควรเนาะ
ครับ
บางทีเมื่อกี้ผมหลงไปทางเลยไปนิด <laughs> ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้สัมภาษณ์นะครับผู้จัดการกับรองผู้จัดการเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เก็บข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ โชคใบบุญฟาร์มครับทาง
แม่เปื่อนเบิดลูกเอ้ย
บ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ